จ้ะพี่น้อง นี่คือกล้วยบวชชี บวชเป็นลูกๆเลย กล้วยมันสุกเนาะจ้ะเนาะกล้วยสุกก็เลยเองล้างสะอาดแล้วค่ะเนาะ นี่คำใหญ่นะคะ พี่น้อง บ่ได้ลงไปหาผักพี่น้อง จะหิวแล้วบัดนี้ก็เลยสิจวดเลย ต้นหอมแล้วเนาะจ้ะเนาะ ทอดปลาเนาะ ขั่วปรุง ไม่มีผักเลยจ้ะพี่น้องว่าสิไปหาผักบ่มีเลยแต่ต้นหอม เด้อมากินข้าวนำกัน พันเมี่ยงกุ้ง น้อง ก็จะแบบว่าเนาะง่ายๆคนเดียวเนาะเพิ่งได้กินข้าวเช้าเนาะ กินแต่กาแฟจ้ะยามมื้อเช้าก็เลยบ่ได้ ข้าวกับกุ้งจ้ะ กุ้งเนาะ ต้นหอมเฮานี่ละห่อโลด กินเมี่ยงซะว่า เด้อมากินข้าวนำกัน พันเมี่ยงกุ้ง น้อง ก็จะแบบว่าเนาะง่ายๆคนเดียว อร่อยค่ะทุกคน อร่อยค่ะทุกคน บวชเป็นลูกๆเนาะไม่อยากตัดมันจะเละเนาะ ห่อเมี่ยงจักหน่อยนะจ๊ะเนาะบ่มีห่อบ่มีผักกาดก็เอาผักเด้อมากินข้าวนำกัน พันเมี่ยงกุ้ง เนาะ ก็จะแบบว่าเนาะง่ายๆคนเดียวกินยังไงก็กินได้แบบสบายเนาะพี่น้องบ่ต้องยากนำระวังไป สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนเนาะ มาจ้ามากินข้าวกับวันธนา กินข้าวจ้าวันนี้เนาะเพิ่งได้กินข้าวง่ายจ้าบ่าย 2แล้ว เองล้างสะอาดแล้วค่ะเนาะ <coughs> นี่คำใหญ่แล้วค่ะ พี่น้อง เรากินยังไงก็กินได้แบบสบายเนาะพี่น้องบ่ต้องยากนำบ่ระวังไผ อร่อยค่ะทุกคน อร่อยค่ะทุกคน กับผักต้นผักชีเนาะ มีของหวานนำด้วยจ้ะ กล้วยบวชชีของหวานค่ะ บวชเป็นลูกๆ อร่อยค่ะทุกคน แล้วเนาะเพิ่งได้กินข้าวเช้าเนาะ กินแต่กาแฟจ้ะยังมื้อเช้าก็เลยบ่ได้ ข้าวกับกุ้งจ้ะ กุ้งเนาะ เมี่ยงกุ้ง น้ำจิ้มตำเองนะคะน้ำจิ้มอร่อยมากเลย ยังบ่ได้ลงไปหาผักพี่น้อง จะหิวแล้วบัดนี้ก็เลยสิจวดเลย ต้นหอมแล้วเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ปลานิลทอดนะจ๊ะเนาะ ใส่ปลานิล ใส่กุ้งน้ำ มาได้จ้ะบวชเป็นลูกๆเนาะไม่อยากตัดมันจะเละเนาะ ห่อเมียงจักหน่อยนะจ๊ะเนาะบ่มีห่อบ่มีผักกาดก็เอาผัก มีปลาหมึกด้วย สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนเนาะ มาจ้ามากินข้าวกับวันธนา กินข้าวจ้าวันนี้เนาะเพิ่งได้กินข้าวง่ายจ้าบ่าย 2แล้วบ่ได้ลงไปหาผักพี่น้อง จะหิวแล้วบัดนี้ก็เลยสิจวดเลย ต้นหอมแล้วนะจ๊ะเนาะ อันนี้ปลานิลทอดนะจ๊ะเนาะใส่ปลานิล ใส่กุ้งน้ำ มาได้จ้ะเรากินยังไงก็กินได้แบบสบายเนาะพี่น้องบ่ต้องยากน้ำระวังไป แซ่บๆ ขออนุญาตใช้มือนะคะกินเองเนาะผู้เดียว ไม่เป็นไรอันนี้ปลานิลทอดนะจ๊ะเนาะใส่ปลานิล ใส่กุ้งน้ำ มาได้จ้ะบ่ได้ลงไปหาผักพี่น้อง ก็หิวแล้วบัดนี้ก็เลยสิจวดเลย ต้นหอมแล้วนะจ๊ะเนาะ เมี่ยงกุ้ง น้ำจิ้มตำเองนะคะน้ำจิ้มอร่อยมากเลย แซ่บๆ ขออนุญาตใช้มือนะคะกินเองเนาะผู้เดียว ไม่เป็นไร อีกสักคำเนาะจ้ะเนาะ อร่อยค่ะทุกคน บวชเป็นลูกๆเนาะไม่อยากตัดมันจะเละเนาะ ห่อเมียงจักหน่อยนะจ๊ะเนาะบ่มีห่อบ่มีผักกาดก็เอาผัก กับผักต้นผักชีเนาะ มีของหวานน้ำเลยจ้ะ กล้วยบวชชีของหวานค่ะ บวชเป็นลูกๆ มีปลาหมึกด้วยเลยจ้ะพี่น้อง นี่คือกล้วยบวชชี บวชเป็นลูกๆเลย กล้วยมันสุกเนาะจ้ะเนาะกล้วยสุกก็เลยบวชเป็นลูกๆเนาะไม่อยากตัดมันจะเละเนาะ ห่อเมียงจักหน่อยนะจ๊ะเนาะบ่มีห่อบ่มีผักกาดก็เอาผัก ต้นหอมเขานี่แหละห่อโลด กินเมียงถ้าว่า เมียงกุ้ง น้ำจิ้มตำเองนะคะน้ำจิ้มอร่อยมากเลย ทอดปลาเนาะขั่วปรุง ไม่มีผักเลยจ้ะพี่น้องว่าสิไปหาผักบ่มีเนี่ยแต่ต้นหอมเด้อมากินข้าวนำกัน พันเมียงกุ้ง น้อง ก็จะแบบว่า เนาะง่ายๆ คนเดียว มีปลาหมึกด้วย หนวดปลาหมึก สักหน่อย